สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์ ของคนที่เกิดปีกุน ประจำเดือนเมษายน 2562 นะคะ คนที่เกิดปีกุนนะคะไพ่ตำแหน่งเจ้าชะตาปรากฏไพ่มหาดเล็กไม้ อัศวินดาบไพ่แห่งความยุติธรรม 2 ไม้ 1 เหรียญ ราชาเหรียญ 5 ดาบ 5 ไม้ เดอะชาริออต แล้วก็ 7 ดาบ คนที่เกิดปีกุนนะคะไพ่ตำแหน่งเจ้าชะตาปรากฏไพ่มหาดเล็กไม้ มหาดเล็กไม้เป็นลักษณะของคนที่มีความทะเยอทะยานนะคะเป็นคนที่มีเรื่องของความกระตือรือร้นนะเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งเป้าหมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานหรือการเรียนนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีไหวพริบนะคะแล้วก็มีเรื่องของความฉลาดนะเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานด้วย ฉะนั้นนะคะเมื่อมหาดเล็กไม้ปรากฏขึ้นนะคะก็เป็นเดือนที่คนที่เกิดปีกุนนะคะเขาอาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะคะเกิดขึ้นกับตัวเขาเอง อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานนะคะหรือว่าการไป เรียนคอร์สสั้นๆหรือการอบรมเกี่ยวกับเรื่องของงานหรือการเรียนก็ได้มีโอกาสที่จะเกิดขึ้น รวมถึงนะคะอาจจะมีข่าวมาจากทางไกลนะคะหรือได้พบเพื่อนเก่าๆเลยนะคะอีกครั้งหนึ่งในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะก็จะนำข่าวนะเกี่ยวกับเรื่องของงานนะคะหรือบ้านที่อยู่อาศัยนะคะมาให้กับคนที่เกิดปีกุนด้วย มหาดเล็กไม้เป็นคนที่มีความกระตือรือร้นนะคะเป็นคนที่ตั้งเป้าหมายเกี่ยวกับเรื่องของงานแล้วมหาดเล็กไม้มาติดกับไพ่อัศวินอีกนะคะก็ยิ่งบ่งบอกว่าสิ่งที่เรารอคอยนะคะหรือสิ่งที่เรามุ่งหวังเอาไว้แหละนะคะมันจะเป็นจริงมันจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเรียนการเงินนะคะก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดปีกุนด้วย ในตำแหน่งที่2นะคะปรากฏไพ่อัศวินดาบนะคะก็เป็นเดือนที่ยังต้องเหนื่อยอยู่นะคะเป็นเดือนที่ยังต้อง วิ่งเต้นนะคะเกี่ยวกับเรื่องของงานหรือวิ่งเต้นเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนนะคะหรือเรื่องบางอย่างนะคะสำหรับคนที่เกิดปีกุนด้วย นะคะยังต้องมีความอดทนนะคะแล้วก็มีความขยันให้เยอะๆนะเกี่ยวกับเรื่องของการงานด้วย ธุรกิจการงานมีโอกาสที่จะมีข่าวดีหรือมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะถึงจะเหนื่อยนะคะแต่มันเป็นความเหนื่อยที่คุ้มค่านะคะสำหรับคนที่เกิดปีกุนด้วยนะคะ ในตำแหน่งที่3นะคะปรากฏไพ่แห่งความยุติธรรมนะคะตำแหน่งนี้นะ ปัญหาต่างๆนะคะจะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะโดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนะจะเข้ามาให้ความยุติธรรม จะเข้ามานะคะ ช่วยเหลือนะแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องของปัญหารวมถึง ส่งเสริมนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินนะให้กับคนที่เกิดปีกุนด้วย ในเรื่องของผลประโยชน์ก็จะเข้ามานะคะพูดคุยแล้วก็มีเรื่องของการแบ่งในเรื่องของผลประโยชน์ที่เท่าเทียมกัน จะเข้ามาสร้างความปองดอง จะเข้ามาให้การสนับสนุนคนที่เกิดปีกุนเป็นอย่างดีนะคะ ไพ่แห่งความยุติธรรมยังเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายด้วย ฉะนั้นในตำแหน่งนี้นะคะ ผู้ใหญ่ก็อาจจะเข้ามานะคะ แล้วก็ช่วยเหลือหรือให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายสำหรับคนที่เกิดปีกุนเป็นอย่างดี ในตำแหน่งที่4นะคะ ปรากฏไพ่2ไม้นะคะ ตำแหน่งนี้ธุรกิจการงานนะคะ ก็จะต้องทำกัน2คนแหละนะคะ หรือมี partner นะในเรื่องของการงาน จะได้คู่คิดที่ดีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจการงานด้วย อาจจะร่วมงานเกี่ยวกับญาติพี่น้องนะคะ หรืออาจจะร่วมงานกับคนรักก็ได้ ฉะนั้นไพ่ตำแหน่ง2ไม้นะคะ ก็บ่งบอกในเรื่องของธุรกิจการงานที่มีโอกาสที่จะดี หรือมีคนที่จะเข้ามาช่วยนะคะ แล้วก็เข้ามาประสานงานทำให้มีเรื่องของโอกาสมากขึ้น กับคนที่เกิดปีกุนด้วยแต่2ไม้ไปติดกับ5ไม้นะคะ ก็ระมัดระวังเรื่องของความคิดนะคะ หรือความขัดแย้งก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นเช่นกันนะ ฉะนั้นก็ต้องปรับในเรื่องของความคิดหรือปรับในเรื่องของ ความสัมพันธ์นะคะ ให้ดีๆด้วยนะคะ คิดว่าปัญหาหรือความขัดแย้งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะกับผู้ร่วมงานนะคะ หรืออาจจะเกิดขึ้นกับ คนใกล้ชิดหรือญาติพี่น้องนะคะ มันเป็นปัญหาระยะสั้น ฉะนั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่เกิดปีกุนนะคะ ในตำแหน่งที่5นะคะ ปรากฏไพ่1เหรียญนะคะ 1เหรียญคือโชคเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน นะคะ การเงินอาจจะเป็นเงินพิเศษก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นเงินที่มาจากงานที่เราทำ ฉะนั้นเมื่อ1เหรียญปรากฏขึ้นก็น่าที่จะมีเรื่องของข่าวดีนะคะ เกิดขึ้นกับคนที่เกิดปีกุนนะ ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งของบุตรหลานบริวาร หรือลูกน้องแหละนะคะ ก็อาจจะเข้ามาให้โชคนะคะ หรือนำข่าวดีนะ เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน มาให้กับคนที่เกิดปีกุนนะคะ ในตำแหน่งที่6นะคะ ปรากฏไพ่ราชาเหรียญนะคะ ธุรกิจการงานก็ยังมีคนให้การช่วยเหลือ นะคะ ยิ่งในตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งอนาคตด้วย และเป็นตำแหน่งของผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิง ฉะนั้นนะคะ ผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงก็จะเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ หรือเข้ามาให้การสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของการงานหรือธุรกิจน่ะ กับคนที่เกิดปีกุนนะคะ แล้วไพ่ราชาเหรียญไปติดกับไพ่อัศวินดาบนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของธุรกิจการงานที่จะต้องทุ่มเทแหละนะคะ แล้วก็ต้องลงมือลงแรงทำนะคะ อย่างเต็มที่คือยังต้องเหนื่อยเกี่ยวกับเรื่องของการงานหรือธุรกิจที่ทำ แต่ก็มีโอกาสที่จะมีเรื่องของข่าวดีนะคะ หรือความสำเร็จเกิดขึ้นด้วยในตำแหน่งนี้นะคะ ในตำแหน่งที่7นะคะ เป็นตำแหน่งที่เป็นปัญหาปรากฏไพ่5ดาบนะคะ เมื่อ5ดาบปรากฏขึ้นนะคะ มันจะมีปัญหาเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ แล้วไพ่นี้มันคือไพ่ที่บ่งบอกในเรื่องของความพ่ายแพ้นะคะ เพราะว่า อาจจะไปมีปัญหาหรือความขัดแย้งกับคนที่มีอิทธิพลเหนือกว่านะคะ หรือคู่แข่งนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของ มีคู่แข่งที่เข้ามาสร้างปัญหาให้กับคนที่เกิดปีกุนนะคะ รวมถึงอาจจะเป็นมีปัญหากับผู้ใหญ่ นะคะ หรือคนที่ให้การสนับสนุนด้วย ฉะนั้นจะต้องลดในเรื่องของทิฐิลงนะคะ แล้วก็ลดในเรื่องของ ความคิดนะคะลงให้มากๆแล้วก็ต้องใช้ในเรื่องของการประนีประนอมนะคะให้เยอะๆกับผู้ใหญ่ด้วยต้องรู้จักถ่อมตนนะจะทำให้ชีวิตของคนที่เกิดปีกุนมีความราบรื่นมากขึ้นแหละนะคะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้นะคะในตำแหน่งนี้ด้วย5ดาบนะคะถ้าในเรื่องของความรักล่ะคะความรักก็มีอุปสรรคนะคะหรือว่าอาจจะมีเรื่องของปัญหาบางอย่างหรือผู้ใหญ่ก็ยังไม่ค่อยที่จะให้การสนับสนุนเรื่องของความรักเท่าที่ควรนะคะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้คือมันเป็นตำแหน่งที่ทำให้เรารู้ว่าปัญหามันอาจจะเกิดขึ้นในเรื่องของความคิดนะคะหรือความขัดแย้งที่มันจะเกิดขึ้นคืออาจจะมาจากทิฐิในใจของคนที่เกิดปีกุนก็ได้ฉะนั้นก็เป็นการอาจจะบอกว่าให้เราลดลงถ้าเราลดได้นะคะแล้วก็เข้าหาผู้ใหญ่ให้เยอะๆนะก็จะสามารถทำให้โอกาสนะคะดีๆมันเกิดขึ้นกับคนที่เกิดปีกุนด้วยนะคะ ในตำแหน่งที่8นะคะซึ่งเป็นตำแหน่งไพ่อิทธิพลนะคะปรากฏไพ่5ไม้นะคะคือมันคือความขัดแย้งแน่นอนนะคะอาจจะมีความขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะหรือเรื่องของการเจรจาธุรกิจก็จะมีอุปสรรคหรือมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะฉะนั้นต้องเป็นเดือนที่คุณจะต้องมีสติแล้วก็ควบคุมเรื่องของอารมณ์ให้มากๆด้วยและไพ่5ไม้ไปตรงกับไพ่อัศวินดาบเห็นไหมคะคือต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นะคะ รวมถึงนะคะคนที่เกิดปีกุนอาจจะมีปัญหานะกับคนที่มีอายุนะคะ25 ปีขึ้นไปก็ได้คือลักษณะค่อนข้างเหมือนอัศวินดาบนี่แหละนะคะ คือเป็นคนที่ค่อนข้างใจร้อนฉะนั้นในเรื่องของ คำพูดนะคะมันก็จะมีเรื่องของคำพูดที่กระทบกระทั่งกันฉะนั้นคนที่เกิดปีกุนจะต้องระมัดระวังให้มากๆเพราะอัศวินดาบคนนี้นะคะเขามีผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนอยู่ฉะนั้นอย่าไปมีปัญหานะคะกับเขานะคะไม่อย่างนั้นธุรกิจการงานมันอาจจะมีเรื่องของอุปสรรคเกิดขึ้นได้นะกับคนที่เกิดปีกุนนะคะ ในตำแหน่งที่9นะคะเป็นความรู้สึกของคนที่เกิดปีกุนนะคะปรากฏไพ่ The Chariot นะคะ Chariot นะคะถ้าเรามองในเรื่องของสถานการณ์นะคะหรือความรู้สึกของเขานะคะมันเป็นช่วงที่อาจจะต้องเหนื่อยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการงาน มีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ โดยเฉพาะนะคะ การเดินทางที่มันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของงานการเจรจานะคะหรือการ ต้องเดินทางไปแก้ไขปัญหาสำหรับคนที่เกิดปีกุนด้วยนะคะรวมถึงนะคะอาจจะมีเรื่องของการโยกย้ายนะคะที่อยู่อาศัยหรือโยกย้ายที่ทำงานก็ได้ฉะนั้น Chariot มันก็เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่ามันไม่ใช่ไพ่ที่จะสบายมันเป็นไพ่ที่ในเรื่องของความรู้สึกคือมันจะต้องเหนื่อยปัญหามันจะมากอุปสรรคก็จะเยอะแต่ว่าก็พร้อมที่จะแก้เพราะว่าเมื่อแก้แล้วนะคะความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นด้วยมันคุ้มค่านะคะสำหรับคนที่เกิดปีกุน Chariot ยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของยานพาหนะด้วยนะก็มีโอกาสนะคะซึ่งจะมีเรื่องของการซื้อรถก็ได้นะคะหรือมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรือการเดินทางก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดปีกุนแน่นอนนะ ในตำแหน่งที่ 10 นะคะ ปรากฏไพ่7ดาบ 7ดาบนะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอก ถึงเรื่องของ เอกสารนะคะ ที่จะต้องรอบคอบให้มากๆ เป็นเดือนที่เราจะต้องประนีประนอมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของผู้ร่วมงาน 7ดาบยังเป็นเรื่องของการแอบกระทำการลับๆนะคะ ฉะนั้นไพ่ตำแหน่งนี้เลยดึงไพ่เสริมออกมาเป็น10ไม้นะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของการงานนี่แหละนะคะ หรือการขยับขยายงานแบบ ที่อาจจะมากจนเกินไปนะแล้วมันสร้างในเรื่องของความเหนื่อยนะคะ ให้กับคนที่เกิดปีกุนด้วยนะคะ ฉะนั้นในตำแหน่งนี้ควรที่จะระมัดระวังแล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายให้รอบคอบ เพราะว่าเมื่อ7ดาบปรากฏขึ้นนะคะ มันก็เป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของกฎหมาย มันจะต้องเอามาใช้กับงาน นะคะ แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของข้าวของมีค่าบางอย่างจะสูญหายด้วย ธุรกิจการงานนะคะ จะต้องใจเย็นๆนะ แล้วก็ต้องประนีประนอมให้มากๆด้วยนะคะเพราะว่าเมื่อ7ดาบปรากฏขึ้นมันก็ยังมีปัญหามีอุปสรรคเกิดขึ้นนะคะ หรือธุรกิจที่มันอาจจะ เป็นธุรกิจลับๆหรือธุรกิจเทาๆนะคะ มันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นด้วย ฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ขอให้มีความรอบคอบ เพราะคิดว่าในตำแหน่งไพ่แห่งความยุติธรรมมาปรากฏขึ้นในตำแหน่งที่3นะคะ คิดว่าปัญหาที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมาย มันก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาช่วยนะคะ เพียงแต่คนที่เกิดปีกุนนะคะ ก็ต้องระมัดระวังให้มากๆด้วยโดยเฉพาะเรื่องของการงานหรือการลงทุนนะคะ ต้องตรวจสอบให้ดีนะ คนที่เกิดปีกุนนะคะ ถ้าเรามองในเรื่องของการงานของเขานะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะคะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ ปรากฏไพ่2ไม้แล้วก็1เหรียญ ธุรกิจการงานที่ร่วมทำนะคะ กับคนใกล้ชิด มีโอกาสที่จะมีเรื่องของข่าวดีเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ธุรกิจการงานส่งผลในเรื่องของการเงินดีๆนะคะ ให้กับคนที่เกิดปีกุนด้วย ฉะนั้นมองในเรื่องของการงานน่าจะมีข่าวดีมาก่อนหน้านี้ ส่วนในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ คือในตำแหน่งไพ่ปัจจุบัน ปรากฏไพ่มหาดเล็กไม้ แล้วก็อัศวินดาบ แล้วก็5ไม้ คือเป็นช่วงเดือนที่เขาอาจจะมีเรื่องของการเดินทางหรือการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆ มีความกระตือรือร้นเกี่ยวกับเรื่องของการงาน แต่มันก็มีอุปสรรค หรือมีความขัดแย้งกับผู้ร่วมงานด้วยนะคะ อาจจะมีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ กับผู้ร่วมงานนะคะ หรือมีปัญหาในเรื่องของการเจรจานะคะ แต่ในตำแหน่งไพ่อนาคตนะ จะมีผู้ใหญ่นะคะ จะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหานะคะ โดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชาย เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหา เข้ามาให้ความยุติธรรม ผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงจะเข้ามาช่วยเสริมในเรื่องของการเงินหรือธุรกิจสำหรับคนที่เกิดปีกุนด้วยนะคะ ฉะนั้นในตำแหน่งเรื่องของการงานก็ถือว่าน่าที่จะมีเรื่องของโอกาสที่ดี ถึงจะมี7ดาบนะคะ ปรากฏในตำแหน่งสุดท้าย แต่ดึงเสริมออกมาคือ10ไม้นะคะ ก็หมายความว่าไม่ว่าปัญหาอะไรนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดปีกุนนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่เขาอาจจะกำลัง พยายามที่จะรวบรวมนะคะในเรื่องของการงานหรือรวบรวมในเรื่องของเอกสารทำให้เรื่องของธุรกิจการงานไม่มีปัญหานะคะหรือเป็นช่วงเวลาที่เขาอาจจะต้องแอบขยับขยายเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจการงานและมันน่าที่จะมีเรื่องของโอกาสที่ดีกับตัวเขาเองด้วยในอนาคต ฉะนั้นนะคะเรื่องของการงานก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่น่าที่จะมีเรื่องของข่าวดีหรือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นกับตัวเขาเองด้วยต้องรอบคอบเรื่องของกฎหมายนะคะให้มากๆตรวจสอบเอกสารให้ดีด้วยนะคะก็เป็นกำลังใจให้ ส่วนในเรื่องของการเงินล่ะคะการเงินของคนที่เกิดปีกุนนะคะ เขาปรากฏไพ่ราชาเหรียญในตำแหน่งที่6นะคะ คนที่เกิดปีกุนนะคะจะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยนะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหรือธุรกิจที่เขาทำและปรากฏไพ่1เหรียญในตำแหน่งบริวารด้วยฉะนั้นนะคะบริวารก็อาจจะให้โชคนะคะแล้วก็ยังมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจการงานแต่จะต้องวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการเงินให้ดีเพราะว่าในตำแหน่งการเงินนะคะก็ยังมีเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะซึ่งมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับตัวเขาเองด้วยฉะนั้นควรที่จะวางแผนแล้วก็รอบคอบเกี่ยวกับเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะคนโสดมีโอกาสพบรักเลยนะคะพอไพ่มหาดเล็กไม้นะคะก็อาจจะกำลังพูดคุยนะเกี่ยวกับเรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์อยู่นะคะฉะนั้นในเรื่องของความรักนะคะก็ อย่ารีบเร่งนะคะหรือว่าอย่าเร่งรัดจนเกินไปค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆเลยนะคะ เป็นเดือนที่คุณจะมีเสน่ห์นะคะมีคนเข้ามาพัวพันในสัมพันธ์รักค่อนข้างมากฉะนั้นนะคะก็ ต้องรอบคอบนะคะแล้วก็ใจเย็นๆนะคะ ส่วนสามีภรรยานะคะ อาจจะมีเรื่องของการทำธุรกิจร่วมกันนะคะหรือว่าอาจจะมีเรื่องการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการลงทุนด้วย มันก็จะมีเรื่องของความขัดแย้งเกิดขึ้นในเรื่องของปัญหาความรักฉะนั้นควรที่จะปรับความเข้าใจกันคิดว่าสัมพันธ์รักนะคะก็น่าที่จะมีเรื่องของความสัมพันธ์รักหรือความเข้าใจกันที่มากขึ้นด้วยสำหรับคนที่เกิดปีกุนนะ ส่วนในตำแหน่งสุขภาพนะคะต้องระมัดระวังนะคะโรคแก๊สนะคะในกระเพาะอาหารค่อนข้างมากจะมีเรื่องของอาการปวดกระดูกเกิดขึ้นนะคะจะมีเรื่องของอาการติดเชื้อนะคะเกิดขึ้นใน ติดเชื้อในช่องปากเลยนะคะฉะนั้นจะต้องระมัดระวังนะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการพักผ่อนไม่เพียงพอการปวดกล้ามเนื้อนะคะซึ่งก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดปีกุนด้วยนะคะ ไพ่ของคนที่เกิดปีกุนนะคะต้องขอบอกเลยว่า ถ้าเรามองโดยรวมแล้วแหละนะคะ ซึ่งในตำแหน่งของคนที่เกิดปีกุนแหละนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของงานนะคะซึ่งเราดึงไพ่นะคะ ออกมาเสริมนะคะหรือดึงไพ่ในเรื่องของบทสรุปหรือคำแนะนำนะคะเกี่ยวกับเรื่องของงานของเขาออกมาเพื่อที่จะทำให้ เรามองในเรื่องของการงานของเขาได้มากขึ้นด้วยปรากฏไพ่ Temperance เห็นไหมคะการงานเขามีการปรับเปลี่ยนแน่นอน นะคะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของการงาน รวมถึงนะคะเขาจะมีเรื่องของการเดินทางหรือการเจรจาเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจการงานเกิดขึ้นกับตัวเขาเองด้วย รวมถึงเป็นเดือนที่เขาจะ มีเรื่องของ ชีพจรลงเท้าเลยนะคะซึ่งมันอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานที่เขาทำด้วยหรือธุรกิจมันเข้าไปเกี่ยวข้อง นะคะกับเรื่องของการขนส่งนะคะหรือเรื่องของการสื่อสารมันก็มีหน้าที่จะมีเรื่องของโอกาสนะคะที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของงานไพ่ Temperance ยังเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการปรับตัวหรือการสร้างความปรองดองนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดปีกุนด้วยฉะนั้นถ้าเรามองแล้วนะเกี่ยวกับเรื่องของการงานเขาก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะและไพ่ตำแหน่งเจ้าชะตาของเขาคือมหาดเหล็กไม้คืออาจจะหมายถึงตัวเขาเองนะคะมหาดเหล็กไม้ก็คือคนที่อายุ 25 ปีขึ้นไปนะคะหรือคนที่เกิดปีกุนเองแหละนะคะที่มีอายุนะคะ เกิน 25 ปีขึ้นไปอ่ะมันก็เป็นช่วงที่เราจะต้องปรับให้เข้ากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็พยายามที่จะเรียนรู้นะคะกับสิ่งรอบข้างแล้วเอามาปรับใช้นะคะในเรื่องของการงานสำหรับคนที่เกิดปีกุนด้วยฉะนั้นในเรื่องของการงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าที่จะมีเรื่องของโอกาส แล้วก็มีเรื่องของการขยับขยายที่ดีนะคะกับคนที่เกิดปีกุนด้วยหรือว่าการปรับเปลี่ยนครั้งนี้มันก็จะสร้างในเรื่องของประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตัวเขาเองด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินล่ะการเงินปรากฏไพ่1ดาบ1ดาบนะคะต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายเพราะว่า1ดาบยังมีเรื่องของการเงินที่อาจจะมีสาเหตุให้ต้องรั่วไหลออกไปนะคะถึงจะมีเรื่องของการเงินนะคะหรือรางวัลบางอย่างเกิดขึ้นนะคะแต่เรื่องของค่าใช้จ่ายก็ยังมีมากอยู่ฉะนั้นนะคะก็ขอให้ควบคุมเรื่องของการเงินนะคะให้มากๆการเงินอาจจะเข้าไปเกี่ยวกับเรื่องของ การงานนะคะหรือการเงินอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวารก็ได้นะคะ ฉะนั้นในเรื่องของการเงินก็ขอให้วางแผนให้ดีนะสำหรับคนที่เกิดปีกุนนะคะ ในตำแหน่งไพ่ความรักนะคะคือไพ่บทสรุปของเขาปรากฏไพ่1ไม้นะคะก็อย่างที่บอกไปแล้ว คนโสดมีโอกาสพบรักแน่นอนนะคะความสัมพันธ์ค่อนข้างสดชื่นนะ สามีภรรยาก็เหมือนกันแหละนะคะอาจจะมีเรื่องของการเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ๆนะคะ หรือว่าอาจจะกำลังเริ่มต้นในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ให้ดีมากขึ้นด้วยมันจะเพิ่มความสดชื่น ให้กับชีวิตรักนะสำหรับคนที่เกิดปีกุนนะคะ ลูกคนโตนะคะก็อาจจะเข้ามาสร้างข่าวดีนะหรือเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์นะคะ ในความสัมพันธ์รักของคนที่เกิดปีกุนดีขึ้นด้วยนะคะ ฉะนั้นนะคะใน เรื่องของความสัมพันธ์รักก็ขอให้ปรับละกันนะคะแล้วก็ลดในเรื่องของความขัดแย้งลงพยายามพูดคุยกันให้เยอะๆนะคะแล้วก็ทำให้เรื่องของความรักมันมีความสดชื่นหรือมีความหวานให้มากๆชีวิตรักนะคะจะได้มีเรื่องของความสุขแล้วก็จะได้คู่คิดที่ดีนะเกี่ยวกับเรื่องของการงานหรือการทำธุรกิจด้วยนะคะกับคนที่เกิดปีกุนนะ ในตำแหน่งไพ่สุขภาพนะคะ ก็อย่างที่พูดไปแล้วนะคะ คืออาจจะมีกรดในกระเพาะค่อนข้างมาก แต่ในไพ่บทสรุปของเขาปรากฏไพ่ The Devil เลยนะ หมายความว่าปัญหาสุขภาพจะเกิดนะคะ กับตัวเขาเองคือระบบช่วงล่างลงไป โดยเฉพาะระบบสืบพันธุ์ จะต้องระมัดระวังนะคะ โรคที่มันอาจจะเกี่ยวข้องกับโรคเพศสัมพันธ์ ฉะนั้นจะต้องควบคุมแล้วก็ป้องกันให้ดี มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้น แล้วสร้างปัญหาให้กับคนที่เกิดปีกุนนะ ฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้นะคะ คนที่เกิดปีกุนวันอาทิตย์นะคะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะ เป็นเดือนที่คุณจะมีโอกาสที่จะมีเรื่องของการเดินทางนะคะ หรือมีข่าวมาจากทางไกลนะ หรือสิ่งที่คุณรอคอยอยู่ก็จะมีเรื่องของข่าวดีนะคะ รวมถึงนะคะ จะเป็นเดือนที่คุณจะสร้างความกระตือรือร้นนะ แล้วก็มีเรื่องของโอกาสมากๆนะคะ กับคนที่เกิดปีกุนวันอาทิตย์ด้วยนะคะ คนที่เกิดปีกุนวันจันทร์นะคะ เดือนเมษายนนี้ธุรกิจการงานดีมากๆนะคะ อาจจะมีเรื่องของคนเข้ามาให้การสนับสนุนนะคะ โดยเฉพาะผู้ใหญ่ เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของธุรกิจนะคะ แล้วก็เข้ามาให้การช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องของการเงินด้วย ทำให้ธุรกิจการงานมีโอกาสที่ดีมากๆนะคะ สำหรับคนที่เกิดปีกุนวันจันทร์นะคะ คนที่เกิดปีกุนวันอังคารนะคะ ปัญหาซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วมันเกี่ยวพันกับกฎหมายนะคะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ จะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ จะมีคนเข้ามาช่วยนะคะ สะสางปัญหาให้หมดไป และก็สร้างในเรื่องของข่าวดีนะคะ หรือเข้ามาสนับสนุนไม่ว่าจะเรื่องของงานการเงินนะคะ หรือเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของโอกาสดีๆ ให้กับคนที่เกิดปีกุนวันอังคารด้วยนะคะ แล้วก็จะมาสร้างในเรื่องของความปรองดอง สร้างในเรื่องของความยุติธรรมนะคะ หรือผลประโยชน์ที่เท่าเทียมกันนะคะ ให้กับคนที่เกิดปีกุนนะคะ คนที่เกิดปีกุนวันพุธนะคะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้ต้องรอบคอบนะคะ เพราะว่าในเดือนเมษายนคุณอาจจะมีเรื่องของปัญหาหรือการทะเลาะวิวาทกับผู้ร่วมงานหรือคนใกล้ชิด รวมถึงนะคะคุณจะมีปัญหากับผู้ใหญ่ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงิน แล้วก็เรื่องของความรักด้วย ฉะนั้นเป็นเดือนที่คุณจะต้องลดทิฐิลงนะคะ แล้วก็ต้องประนีประนอมให้มากๆ ควบคุมเรื่องของอารมณ์นะคะ แล้วก็เข้าหาผู้ใหญ่ให้เยอะๆด้วย จะทำให้มีโอกาสที่ดีมากขึ้น ไม่อย่างนั้นคุณจะสูญเสียโอกาสที่ดีๆไปอีกมากเลยนะคะ ฉะนั้นจะต้องถ่อมตนนะคะ แล้วก็เข้าหาผู้ใหญ่ จะได้มีเรื่องของความเจริญหรือความสดใสเกิดขึ้นแน่นอนกับคนที่เกิดปีกุนวันพุธนะคะ คนที่เกิดปีกุนวันพฤหัสบดีนะคะ ธุรกิจการงานจะประสบปัญหานะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ รวมถึงนะคะอาจจะมีเรื่องของการเจรจาที่ยังไม่ประสบความสำเร็จหรือความขัดแย้งกับผู้ร่วมงานด้วยนะคะ จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินเลยนะคะ รวมถึงเรื่องของความรักด้วย ฉะนั้นนะคะก็จะต้องรอบคอบนะคะให้มากๆ เพราะว่าปัญหานี้มันอาจจะเกิดขึ้นระยะสั้นนะคะ เมื่อปัญหามันจบลงนะคะ มันก็น่าที่จะมีเรื่องของโอกาสนะคะ ที่ดีมากๆเกิดขึ้นนะคะ กับคนที่เกิดปีกุนวันพฤหัสบดีด้วย คนที่เกิดปีกุนวันศุกร์นะคะ คุณมี โอกาสที่จะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษายนนี้แน่นอนนะคะ คุณมีโอกาสที่จะเดินทางไปหาประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของงานนะคะ แล้วเข้ามาทำให้เรื่องของธุรกิจการงานมีความมั่นคงมากขึ้น มีโอกาสที่จะเดินทางไปเจรจาติดต่อธุรกิจการงาน มีโอกาสที่จะโยกย้ายนะคะ ที่อยู่อาศัยก็ได้หรือเปลี่ยนแปลงสำนักงานหรือที่ทำงานนะ รวมถึงนะคะ ก็เป็นเดือนที่คุณจะต้องเหนื่อยนะคะ เป็นเดือนที่คุณจะต้องบุกเบิกเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจการงานบางอย่างนะคะ แต่ก็น่าที่จะมีเรื่องของโอกาสหรือข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงนะคะอาจจะมีคนมาจากทางไกลด้วยนะคะ มาหานะ อาจจะนำข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการงานมาให้ มีโอกาสที่จะมีเรื่องของการซื้อรถเกิดขึ้นด้วยนะคะ หรือธุรกิจที่มันอาจจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจส่งออกนะคะ หรือธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของอะไรหรือยานพาหนะ ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นรวมถึงธุรกิจออนไลน์ด้วยนะคะ ฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ ถือว่าในเดือนเมษายนนี้แหละนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่คุณจะต้องเหนื่อย แต่มันจะเหนื่อยและมันสร้างในเรื่องของข่าวดีหรือความสำเร็จให้แน่นอนนะคะ คนที่เกิดปีกุนวันเสาร์นะคะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ ธุรกิจการงานนะคะ มีโอกาสที่จะมีธุรกิจสีเทาเกิดขึ้นนะคะ หรือธุรกิจ ที่ หลบซ่อนนะคะ ซึ่งอาจจะมีมากกว่า1อย่างนะคะ หรือเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะขยับขยายธุรกิจสีเทาก็ได้นะคะ ธุรกิจอาบอบนวดนะคะ หรือธุรกิจที่มันไม่ค่อยถูกกฎหมายสักเท่าไหร่นะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องของธุรกิจที่ สีเทาของหนีภาษีนะคะ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะ เป็นช่วงเดือนที่คุณจะต้องรอบคอบเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารการงานนะคะ แล้วก็ต้องรอบคอบตรวจสอบให้ดีด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เจ็ดดาบนะคะ ก็ยังบ่งบอกในเรื่องของการแอบทำการบางอย่างนะคะ หรือว่ามีความคิดที่จะไปคดโกงใครก็อย่าไปทำนะ มันจะสร้างผลเสียนะคะ ให้กับคนที่เกิดปีกุนวันเสาร์ ฉะนั้นนะคะ ก็ขอให้มีความรอบคอบนะคะ กับสิ่งที่คุณทำด้วยตรวจสอบให้ดีนะคะ แล้วคิดว่า ธุรกิจการงานที่คุณแอบทำอยู่นะคะ มันก็มีโอกาสที่จะขยับขยายแน่นอนนะคะ ถึงมันจะมี7ดาบ แต่มันก็มี10ไม้ แสดงว่าอาจจะเหนื่อยในช่วงเดือนเมษายนนี้ แต่มันเป็นการเหนื่อยที่น่าที่จะสร้างในเรื่องของข่าวดีหรือความสำเร็จให้ในอนาคต ฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้นะคะ กับคนที่เกิดปีกุนทุกวันแหละนะ ฉะนั้นนะคะ คนที่เกิดปีกุนนะคะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะคะ กับตัวเขาเองด้วยนะ อาจจะมีเรื่องของการเป็นเดือนที่จะต้องปรับตัวนะคะ แน่นอนแหละนะคะ แต่ว่าความเฉลียวฉลาดหรือไหวพริบของเขาเองสามารถที่จะแก้ไขปัญหาไปได้แน่นอน ฉะนั้นก็ควบคุมเรื่องของอารมณ์ให้ดีนะคะ แล้วก็อย่าใจร้อนจนเกินไป ทุกอย่างมันก็จะมีเรื่องของความสุขหรือความสดใสเกิดขึ้นแน่นอน กับคนที่เกิดปีกุนนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ กับทุกๆท่าน สิ่งไหนที่มันเป็นอุปสรรคเกิดขึ้นนะคะ ขอให้คุณท่องจำไว้ว่ามันเป็นอุปสรรคระยะสั้น นะคะ เดี๋ยวมันจะมีคนเข้ามาช่วย แล้วทำให้ คุณเกิดความราบรื่นมากขึ้นนะคะ กับสิ่งที่คุณมุ่งหวังไว้นะคะ พอไพ่มหาดเล็กไม้นะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการชำระหนี้นะคะ หรือว่าสิ่งที่คุณรอคอยอยู่นะ มันจะเกิดขึ้น มันจะกำลังจะเป็นจริงนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของข่าวนะคะ ที่ดีเกิดขึ้นกับคนที่เกิดปีกุนแน่นอน ในเดือนเมษายนนี้นะคะ ก็เป็นเดือนที่อย่าลืมนะคะ ไปสร้างบุญสร้างกุศลหรือสร้างเสบียงบุญให้กับตัวเองด้วยนะคะ จะทำให้เรามีเรื่องของ บุญกุศลที่เกิดขึ้นนะเข้ามาหนุนนำในพื้นดวงชะตานะคะทำให้เรามีเรื่องของความสุขนะคะ ในเรื่องของการสร้างกุศลผลบุญ มีโอกาสนั่งสมาธิหรือการสวดมนต์นะคะ ก็สร้างหรือว่าส่งผลในเรื่องของจิตใจนะ หรือทำให้มีเรื่องของสติปัญญาที่ดี หรือมีจิตใจที่ผ่องใสด้วยนะคะ ฉะนั้นการใช้ชีวิตปัจจุบันนี้นะคะ สตินะหรือเรื่องของอารมณ์นะคะ ก็เป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเราสามารถที่จะจัดการในเรื่องของอารมณ์ได้นะคะ แล้วก็ควบคุมเรื่องของอารมณ์นะ ให้ถูกที่ถูกทางได้นะคะ คิดว่าปัญหาทุกอย่างมันจะน้อยลงนะคะ แล้วก็เรื่องของการงานหรือโอกาสนะคะ ซึ่งเราอาจจะมองว่ามันอาจจะมีเรื่องของอุปสรรคค่อนข้างมากนะคะ แต่ถ้าเราเรียนรู้ที่จะควบคุมเรื่องของอารมณ์ คิดว่านะคะคนที่มีเรื่องของสติหรือมีเรื่องของปัญญาน่ะจะสามารถที่จะรอคอย แล้วก็มีความอดทนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่เราต้องการได้ทำให้มีเรื่องของความสำเร็จหรือโอกาสที่ดีมากขึ้นด้วยนะคะ อุปสรรคนะคะ หรือความไม่สำเร็จอย่าไปคิดว่ามันคือ สิ่งที่ทำให้เราทุกข์ใจ คิดว่ามันเป็นประสบการณ์นะคะทำให้เรารู้จักในเรื่องของความพ่ายแพ้อย่างแท้จริงนะ แล้วเอาจุดนั้นเข้ามาปรับใช้นะคะ แล้วก็จะทำให้เราตาสว่างนะคะ เมื่อถึงจุดหนึ่งที่เราเจริญเติบโตจนถึงขีดสุดเราถึงจะอยู่ได้นานนะคะ เพราะเราเคยพ่ายแพ้มาก่อน ฉะนั้น ในเรื่องของการดำเนินชีวิตเลยนะคะ ก็ควรที่จะ มีเรื่องของความคิดนะคะ หรือมีเรื่องของพลังบวกนะคะ แล้วก็พยายามคิดในแง่ดีนะคะ แล้วก็พยายามที่จะให้กำลังใจตัวเองด้วยนะคะ ให้มากๆ แล้วก็ให้กำลังใจผู้อื่นด้วยนะคะ มันก็จะเป็นบุญกุศลส่วนหนึ่ง วันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะ เพื่อที่เราจะได้ รับฟังคลิปดีๆอย่างนี้ทุกๆเดือนแหละนะคะ แล้วก็จะ เอาในเรื่องของสาระนะคะ แล้วก็มีเรื่องของกำลังใจให้กันเสมอไปด้วยนะคะ สำหรับคำชมนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ก็จะรับเอาไว้เพื่อที่จะเป็นกำลังใจต่อไปสำหรับคำตินะคะ หรือข้อบกพร่องบางอย่างนะคะ ซึ่งเกิดขึ้นก็จะขอน้อมรับไว้นะคะ แล้วก็จะพยายามปรับนะคะ ปรับปรุงตัวเองนะคะ แล้วก็เอามาพัฒนาในเรื่องของการดูดวงต่อไปด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กันอย่างนี้ไป เรื่อยๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่คอย พูดคุยนะคะ หรือว่าคอย ให้ความคิดในแง่มุมต่างๆนะคะ หรือว่าคอยให้ในเรื่องของกำลังใจกันอย่างนี้เสมอไปนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ